ได้เลย นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำในภาษาไทยสำหรับช่อง GearHub พร้อมฮุกเร็ว 30 วินาที และไม่มีหัวข้อใด ๆ ตามที่คุณขอ แสงไฟในโชว์รูมสีขาวหรูหรากระพริบสะท้อนพื้นเงาวับ เสียงดนตรีกระหึ่มเบาๆ แล้วทันใดนั้น เธอปรากฏตัวขึ้น KTM RC 390 รุ่นปี 2025 ในสี น้ำตาลเมทัลลิก สุดเร้าใจราวกับหลอมรวมความเร็วกับศิลปะไว้ในคันเดียว เงาของไฟสะท้อนบนตัวถังส่องประกายราวกับทองคำละลาย ผู้คนในโชว์รูมหยุดนิ่งทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่เธอ และในวินาทีนั้นทุกคนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา นี่คือสัญลักษณ์ของอนาคต ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณสัมผัสโลกแห่งเทคโนโลยีแห่งความเร็วและพลังของเครื่องจักรยุคใหม่ ถ้าคุณคือคนรักความเร็วรักความล้ำสมัยและหลงใหลในดีไซน์เหนือระดับอย่าพลาดเพราะวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของ KTM RC 390 2025 ที่กำลังจะเปลี่ยนทุกมุมมองเกี่ยวกับคำว่า สปอร์ตไบค์ ลองจินตนาการถึงโชว์รูมหรูหราผนังสีขาวสะอาดพื้นมันวับราวกับกระจกและตรงกลางเวทีนั้นคือราชินีสองล้อ KTM RC 390 รุ่นใหม่เอี่ยมในสี น้ำตาลเงา ที่สะท้อนทุกลำแสงอย่างมีชีวิตชีวา รอบข้างเธอคือสาวสวยสุดมั่นใจที่เพิ่มความโดดเด่นให้บรรยากาศราวกับงานแฟชั่นระดับโลก ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างประณีตเพื่อให้คนดูรู้สึกได้ทันทีว่า นี่คือความหรูหราที่ขับเคลื่อนได้จริง ตัวอักษรโลหะขนาดใหญ่คำว่า KTM RC 390 ปรากฏอยู่บนฉากหลังสีดำขรึมตัดกับแสงสีขาวที่สะท้อนบนผิวรถอย่างลงตัว ด้านหน้าและด้านซ้ายของตัวรถเผยให้เห็นความล้ำของเทคโนโลยีและดีไซน์แห่งยุคอนาคต ช่วงหน้าคมเหมือนสายตาของนักล่า ชุดไฟเลดใหม่ให้ลุคดุดันและสปอร์ตสุดขีด ทุกเส้นสายของแฟริงถูกออกแบบอย่างมีเหตุผล เพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ตัวถังเชื่อมต่อกับเฟรมถักสีส้มสด เอกลักษณ์ของ KTM ซึ่งทั้งแข็งแรงและเบาในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่แค่ดีไซน์เพื่อความสวยงาม แต่คือผลลัพธ์จากงานวิศวกรรมที่พิถีพิถันทุกมิลลิเมตร น้ำหนักเบาการทรงตัวเยี่ยมและความคล่องตัวระดับสนามแข่งคือสิ่งที่ KTM มอบให้ ใต้เบาะนั่งคือหัวใจหลักของเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้ เครื่องยนต์สูบเดียว 373 ซีซีให้พลังถึง 44 แรงม้าเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง 6 วินาทีเสียงเครื่องยนต์ดุดันและหนักแน่นราวกับคำรามของสัตว์ป่าในป่าใหญ่ ทุกครั้งที่หมุนคันเร่งเสียงนั้นชวนให้หัวใจเต้นแรงราวกับเสียงเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อคนรักความเร็ว ระบบกันสะเทือน WP Apex ใหม่แบบปรับได้เต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขี่ปรับความแข็งหรือนุ่มของช่วงล่างได้ตามสไตล์ของตนเอง จะขับทางเรียบหรือสนามแข่งก็ปรับได้หมดระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ทั้งระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control ระบบเบรก ABS เข้าโค้งและ Quick Shifter เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องบีบคลัตช์ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถคันเดียว สิ่งที่ทำให้ KTM RC 390 2025 พิเศษจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขสมรรถนะแต่คือ ความรู้สึกที่มันมอบให้เมื่อมองเธออยู่กลางห้องโชว์รูมสีขาวรายล้อมด้วยแสงไฟ มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังมองอนาคตของยานยนต์ที่ถูกหลอมรวมกับศิลปะ ทุก detail ตั้งแต่จอ TFT สีเต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ ไปจนถึงเสียงเครื่องยนต์เมื่อรอบจัด ทุกอย่างคืออารมณ์และความเร้าใจในเวลาเดียวกัน สาวสวยในงานค่อยๆเดินเข้ามาใกล้รถลูบไปตามเส้นสายของตัวถังเธอหมุนตัวอย่างมั่นใจกล้องแพนรอบเผยให้เห็นทุกส่วนของรถอย่างละเอียด ทั้งโครงเฟรมสีส้มล้อแม็กสีดำด้าน และเบาะทรงสปอร์ตทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อให้ความรู้สึก เร็วแม่นและมีสไตล์ที่หาไม่ได้จากแบรนด์อื่น เมื่อกุญแจหมุนเสียงเครื่องยนต์เริ่มคำรามเสียงเบาๆกลายเป็นพลังเต็มพิกัดที่สั่นสะเทือนโชว์รูม ราวกับจะประกาศว่า นี่คือราชาแห่งสปอร์ตไบค์ขนาดกลางตัวจริง ระบบเกียร์ 6 สปีดทำงานได้เรียบลื่นเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วอย่างใจคิด และระบบคลัตช์ช่วยผ่อนแรงก็ทำให้การขี่สนุกขึ้นกว่าที่เคย หน้าจอ TFT แสดงข้อมูลครบทุกอย่าง ความเร็วเกียร์อุณหภูมิการเชื่อมต่อโทรศัพท์และแม้แต่ข้อมูลการขี่แบบเรียลไทม์ทุกอย่างถูกออกแบบให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนนแม้แต่วินาทีเดียว นี่คือการผสมผสานระหว่างความปลอดภัยและเทคโนโลยีอย่างแท้จริง แน่นอนว่ามอเตอร์ไซค์ระดับนี้ก็มาพร้อมราคาที่คู่ควร KTM RC 390 2025 เปิดตัวด้วยราคาประมาณ 38,000 ถึง 40,000 เรอัลบราซิล ราวๆ 280,000 บาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่มันให้ ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์ระดับพรีเมียม มันไม่ใช่แค่การซื้อรถแต่มันคือการซื้อประสบการณ์ ในโชว์รูมแสงไฟขาวยังคงสะท้อนผิวสีบรอนซ์น้ำตาลของตัวรถอย่างงดงาม พื้นสะท้อนเงาและกล้องค่อยๆซูมเข้าที่โลโก้ KTM เงาสะท้อนบนผิวโลหะทำให้ดูราวกับภาพในฝัน ทุกคนในงานต่างยืนชื่นชมด้วยสายตาแห่งความหลงใหล ไม่มีเสียงใดดังขึ้นนอกจากเสียงหัวใจที่เต้นแรงไปพร้อมกับจังหวะของเครื่องยนต์ KTM RC 390 2025 ไม่ได้เป็นแค่การอัปเดตรุ่นใหม่ แต่มันคือการประกาศศักดาว่าความเร็วและความงามสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันคืออิสรภาพในรูปของเครื่องจักร มันคือคำตอบของคำถามว่าทำไมเราถึงรักมอเตอร์ไซค์สำหรับคนที่ฝันอยากสัมผัสความเร็ว อยากขี่ผ่านโค้งอย่างมั่นใจ และอยากรู้สึกว่าการขี่คือการมีชีวิต KTM RC 390 2025 คือคำตอบเดียวที่คุณต้องการ นี่คือ GearHub ช่องที่รวมทุกสิ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งความเร็วและยานยนต์ระดับโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะตอนต่อไปเราจะพาคุณไปพบกับอีกหนึ่งสุดยอดเครื่องจักรแห่งอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปที่นี่ GearHub ที่ที่ความเร็วกลายเป็นศิลปะ ต้องการให้ผมเขียน 5 ชื่อคลิป clickbait title คำอธิบาย และแฮชแท็กสำหรับวิดีโอนี้ในภาษาโปรตุเกสของบราซิลไหมครับ ได้เลย นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำในภาษาไทยสำหรับช่อง GearHub พร้อมฮุกเร็ว 30 วินาที และไม่มีหัวข้อใด ๆ ตามที่คุณขอ แสงไฟในโชว์รูมสีขาวหรูหรากระพริบสะท้อนพื้นเงาวับ เสียงดนตรีกระหึ่มเบาๆ แล้วทันใดนั้น เธอปรากฏตัวขึ้น KTM RC 390 รุ่นปี 2025 ในสี น้ำตาลเมทัลลิก สุดเร้าใจราวกับหลอมรวมความเร็วกับศิลปะไว้ในคันเดียว เงาของไฟสะท้อนบนตัวถังส่องประกายราวกับทองคำละลาย ผู้คนในโชว์รูมหยุดนิ่งทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่เธอ และในวินาทีนั้นทุกคนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา นี่คือสัญลักษณ์ของอนาคต ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณสัมผัสโลกแห่งเทคโนโลยีแห่งความเร็วและพลังของเครื่องจักรยุคใหม่ ถ้าคุณคือคนรักความเร็วรักความล้ำสมัยและหลงใหลในดีไซน์เหนือระดับอย่าพลาดเพราะวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของ KTM RC 390 2025 ที่กำลังจะเปลี่ยนทุกมุมมองเกี่ยวกับคำว่า สปอร์ตไบค์ ลองจินตนาการถึงโชว์รูมหรูหราผนังสีขาวสะอาดพื้นมันวับราวกับกระจกและตรงกลางเวทีนั้นคือราชินีสองล้อ KTM RC 390 รุ่นใหม่เอี่ยมในสี น้ำตาลเงา ที่สะท้อนทุกลำแสงอย่างมีชีวิตชีวา รอบข้างเธอคือสาวสวยสุดมั่นใจที่เพิ่มความโดดเด่นให้บรรยากาศราวกับงานแฟชั่นระดับโลก ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างประณีตเพื่อให้คนดูรู้สึกได้ทันทีว่า นี่คือความหรูหราที่ขับเคลื่อนได้จริง ตัวอักษรโลหะขนาดใหญ่คำว่า KTM RC 390 ปรากฏอยู่บนฉากหลังสีดำขรึมตัดกับแสงสีขาวที่สะท้อนบนผิวรถอย่างลงตัว ด้านหน้าและด้านซ้ายของตัวรถเผยให้เห็นความล้ำของเทคโนโลยีและดีไซน์แห่งยุคอนาคต ช่วงหน้าคมเหมือนสายตาของนักล่า ชุดไฟเลดใหม่ให้ลุคดุดันและสปอร์ตสุดขีด ทุกเส้นสายของแฟริงถูกออกแบบอย่างมีเหตุผล เพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ตัวถังเชื่อมต่อกับเฟรมถักสีส้มสด เอกลักษณ์ของ KTM ซึ่งทั้งแข็งแรงและเบาในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่แค่ดีไซน์เพื่อความสวยงาม แต่คือผลลัพธ์จากงานวิศวกรรมที่พิถีพิถันทุกมิลลิเมตร น้ำหนักเบาการทรงตัวเยี่ยมและความคล่องตัวระดับสนามแข่งคือสิ่งที่ KTM มอบให้ ใต้เบาะนั่งคือหัวใจหลักของเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้ เครื่องยนต์สูบเดียว 373 ซีซีให้พลังถึง 44 แรงม้าเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง 6 วินาทีเสียงเครื่องยนต์ดุดันและหนักแน่นราวกับคำรามของสัตว์ป่าในป่าใหญ่ ทุกครั้งที่หมุนคันเร่งเสียงนั้นชวนให้หัวใจเต้นแรงราวกับเสียงเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อคนรักความเร็ว ระบบกันสะเทือน WP Apex ใหม่แบบปรับได้เต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขี่ปรับความแข็งหรือนุ่มของช่วงล่างได้ตามสไตล์ของตนเอง จะขับทางเรียบหรือสนามแข่งก็ปรับได้หมดระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ทั้งระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control ระบบเบรก ABS เข้าโค้งและ Quick Shifter เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องบีบคลัตช์ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถคันเดียว สิ่ง